Morning Call.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Call รายการที่จะปลุกให้คุณตื่นในทุกเช้ากับเรื่องราวฮอตฮิตเขย่าวงการบันเทิงไทย กับพิธีกรสาวเกือบสวยรวยเสน่ห์แพรวี่ทูโทนค่ะแหมมาถึงข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ คุณผู้ชมคนไหนเนี่ยกำลังง่วงๆอยู่ ตื่นแน่นอนค่ะ เพราะเป็นข่าวคราวของคุณชายหมอพุทธิพัฒน์จุฑาเทพนะคะ หรือว่าหนุ่มเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขนั่นเอง แฟนดิฉันค่ะเมื่อวานนะคะ เราเพิ่งไปออกเดทดุงหนิงดุงหนิงกันนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะอิจฉากันมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีกระแสออกมามากมายว่าทำไมหนุ่มเจมส์เนี่ยถึงไม่รับงานอีเวนต์นะคะ แฟนคลับก็สงสัย นักข่าวก็สงสัยว่าเอ๊ะดังแล้วหยิ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าเพิ่งไปว่าเขากันค่ะ คุณปิ๊กนะคะผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มเจมส์เนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าอยากให้หนุ่มเจมส์เนี่ยพัฒนาฝีมือทางด้านการแสดงนะคะ จนเป็นตัวจริงในวงการบันเทิงซะก่อนค่ะ อยากให้โฟกัสแต่งานละครในช่วงนี้นะคะ ยังไม่รับงานอีเวนต์เพราะว่าไม่อยากให้หนุ่มเจมส์เนี่ยเข้ามาเพื่อกอบโกยในระยะเดียวนะคะ ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงนั้นจะรับอีเวนต์เมื่อไหร่ก็ต้องติดตามกันค่ะ สินค้าต่างๆก็อดใจรอสักนิดนึงนะคะ ส่วนช่วงหน้าค่ะ เรามีข่าวคราวของสาวกรีนอัษฎาพรและหนุ่มเคลลี่มาฝากกันค่ะ ห้ามพลาดสักครู่เดียวค่ะ
Morning Call.